ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับช่องทำมาหากินบายคู่เนงสัมปปีนะครับ คลิปนี้ผมจะนำเสนอการ ทดลองเฮ็ด น้ำหมัก EM ของผมนะครับ ซึ่งผมก็จะเอามาใส่ประโยชน์สำหรับ บ่อกุ้งของผมนี่แหละครับ ช่วงนี้ก็ทดลองก่อนครับ เห็นเขาว่า มันสามารถนำมาผสมอาหารกุ้ง แล้วก็ สามารถนำไปสาดลงในบ่อกุ้งนะครับ เพื่อให้น้ำอุดมสมบูรณ์หรือว่าเฮ็ดให้น้ำบ่เกิดการเน่าเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเฮ็ดก่อนนะครับเนาะ ว่าสิเฮ็ดแนวใดแน่ผมก็ สิลองอธิบายวิธีการขั้นตอนตามที่ผมเข้าใจ ลงไปในคลิปนั้นนะครับเนาะ ครับบรรยากาศก็ดีนะครับหกโมงแลงกว่า ฝนตก และก็ นั่งอยู่เถียงนาครับร่มเย็น และก็จะ ทดลอง เอช อี เอ็ม ไปนำครับ ครับสำหรับวัสดุและอุปกรณ์ที่ใส่นะครับ อุปกรณ์ผมก็เตรียมไว้ก็คือ มีถังน้ำใบนั่นแหละครับ ตักน้ำขึ้นมาใส่ในถังใบใหญ่ครับ ผมใส่ไปสองถังนะครับผม ปริมาตรก็จะจะประมาณ ยี่สิบลิตรได้ครับ ส่วนถัดมานะครับก็คือ หัวเสือ EM ครับ อันนี้เป็น อี เอ็ม สาม เอ คุณสมบัติเขาบอกว่า นะครับสามารถใส่กับสัตว์น้ำได้นะครับ รักษาแผล ต่างๆในกุ้งปลากบ ตะภาพน้ำและสัตว์น้ำอื่นๆได้นะครับ และก็สามารถเอาไปผสม ในอาหารกุ้งนะครับผม อาหารปลาเหล่านี้นะครับ ส่วนประกอบที่ซึ่งเป็นอาหารของเจ้า EM ก็คือกากน้ำตาลครับผม อันนี้ปริมาตร หกร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ส่วนเจ้ากากน้ำตาลเมื่อกี้ผมซื้อมานี่น่าจะ ครึ่งลิตรนะครับ หรือว่าห้าร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร ทั้งสองขวดนี่ ราคาเจ็ดสิบบาทครับผม แล้วก็มีไม้ข้นครับ ตอนก่อนอื่นผมก็จะ เอาหัวเสือ EM ลงก่อนครับ เห็นดูในคลิปคนอื่นเขาเห็ดเขาว่าหนืดๆนะเป็นไปจริงๆบอนะครับผม กินหอม ใหม่ๆมันกากน้ำตาลอีหลีครับ มันก็จะเนืดๆนะครับ อันนี้ผมจะใส่หมดนะครับ น้ำที่ผมใส่อาจจะหลายแน่ อาจจะบ่เข้มข้นเหมือนกับคนอื่นเฮ็ดนะครับ แต่ก็ต้องลองเบิ่งครับ เพราะว่ากับ ยังบ่เคยเฮ็ดอีหลีครับ เดี๋ยวจะบิดลงให้หมดก่อนครับ ต่อไปนะครับ <coughs> เขาบอกว่าให้ข้น ให้กากน้ำตาลมันละลายน้ำนะครับ ก็ใส่ไม้ข้นครับ คนไปเลยครับ เดี๋ยว ความรู้สึกของผมตอนนี้ก็เหมือนกับมันละลายน้ำนะครับ ความหนืดที่อยู่ด้านล่างของ ถัง หมักกะ เริ่ม เบาบางลงแล้วครับ ต่อไปนะครับผมก็จะใส่ หัวเชื้อ EM ครับ ใส่ลงไปหมดถังหมดขวดเลยนะครับผม ครึ่งลิตร รู้สึกว่าเพิ่นจะซีลมาอย่างดีนะครับ อ่าผมก็เทลงหมดเลยครับ สีเหมือนน้ำหมัก อย่างสักอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากนี้นะครับกะคน ให้มันเข้ากันนะครับผม ซึ่งหัวเชื้อจุลินทรีย์หรือว่า EM ตัวนี้นะครับ มันก็จะ ได้กากน้ำตาลเป็นอาหารนะครับ ใส่ในการ ขยายตัวของจุลินทรีย์นะครับ อ่าคนคนให้มันเข้ากันครับ หลังจากนี้นะครับ ผมก็จะปิดฝา นะครับ ให้มันสนิท แล้วก็จะทิ้งไว้ ประมาณ สามสี่ มื้อนี่แหละครับ อ่าครับตามที่ผมอ่านมาเนาะครับเนาะกับว่าเป็นว่าผมมีความรู้หลาย แล้วก็จะเปิดฝาออกเพื่อให้เพิ่นระบายอากาศ ที่อยู่ข้างในออกมานะครับจากชั่ววางชั่วคราวนะครับ จากนั้นก็จะปิดไว้ต่อครับ จนครบสองสัปดาห์ครับหรือประมาณสิบห้ามื้อ นะครับผมก็จะจังสิมาเปิดเบิ่ง ว่า EM ที่ผมหมักนี่ มันใส่ได้บ่ เห็น ในตำราเพิ่นว่าถ้ามัน สามารถที่จะใส่ได้ก็คือมันจะมี มีซาสีขาวๆขึ้นมานะครับผม ผมก็ยังบ่เคยเฮ็ดคือกันนะครับ เดี๋ยวก็จะลองเบิ่งนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะเอาฝามาปิดแล้วก็จะไปตั้งไว้ มองห่มๆนะครับ เล็งไว้แล้วก็น่าจะประมาณตรงนั้นนะครับ ครับนี่ก็คือสภาพ EM ที่ถูกมักไปเมื่อกี้นะครับผม ย้ายมาตำแหน่งที่ ผมคิดว่า แดดกับฝนจะบ่ฮ้อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปิดฝาไว้ นะครับ หาแนวมาทับไว้ บ่ให้มัน อากาศเข้าไปได้ง่ายๆนะครับผม สำหรับการเฮ็ด EM ของผมก็ น่าจะประสบผลสำเร็จนะครับ แต่ว่าต้องเบิ่งผลก่อนครับอีก อีกสองสัปดาห์นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทำมาหากินบายคุณเองสัมปปีนำด้วยครับ ขอบคุณครับผม